กลับมาติดตามความเคลื่อนไหวครับในตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับในช่วงของ Crypto Focus กันนะครับหลังจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับของการลงทุนนะครับทั้งในตลาดหุ้นรวมไปถึงตลาดคริปโตด้วยนะครับราคาแต่ละเหรียญปรับตัวพุ่งขึ้นมาทั่วหน้าเลยนะครับหลังจากมีสัญญาณเชิงบวกในเรื่องของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนพอล่าสุดเองนะครับทางยูเครนประกาศแล้วประกาศออกมาแล้วนะครับว่าเขาจะไม่เร่งเข้าร่วมนาโต้ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมากๆเลยนะครับขณะเดียวกันนะครับในฝั่งของสหรัฐทางประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยลงนามในคำสั่งพิเศษเลยนะครับให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาศึกษาวิจัยเกี่ยวกับตลาดคริปโตนะครับก็เรียกได้เรียกว่ามันแสดงให้เห็นนะครับว่าสหรัฐเองเขาก็เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากๆถือว่าเป็นสัญญาณดีครับส่งผลให้ราคาบิตคอยน์นะครับขึ้นไปทดสอบทะลุแนวต้านสำคัญนะครับประมาณ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์แต่ตอนนี้เริ่มที่จะย่อๆลงมาอีกแล้วนะครับดังนั้นเลยนะครับสัญญาณการลงทุนนะครับในตลาดคริปโตตอนนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาร่วมพูดคุยกันนะครับกับคุณสัญชัย ปอปีครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคริปโตมายด์ แอดไวเซอรี่จำกัดและที่ปรึกษาสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยนะครับคุณสัญชัยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับคุณสัญชัยครับมองยังไงดีฮะช่วงนี้ตลาดคริปโตความผันผวนก็ยังค่อนข้างสูงอยู่นะฮะ
ครับ ความผันผวนของตลาดคริปโตจริงๆ ช่วงนี้เหมือนเอ่อ roller coaster นิดหนึ่งนะครับ ก็ใครที่ลงทุนอยู่ก็ต้องควรระมัดระวังนิดหนึ่งแล้วกัน ครับ ถ้าถ้าในภาพใหญ่ก่อนนะครับ อยากจะฉายเรื่องเอ่อเรื่องของเอ่อยูเครนกับรัสเซียก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้ถ้าในมุมของเอ่อเราจะเห็นได้ว่าพวกเอ่อสินค้าอุปโภคบริโภค พวก commodity นะครับ ราคาจะขึ้นไปค่อนข้างสูง เพราะว่า
ครับ
รัสเซียเองก็เป็นมีการส่งออกพลังงานอย่างสูงนะไม่ว่าจะเป็นแก๊สหรือน้ำมันดิบต่างๆ
อืม
ก็ตอนนี้ก็โดนคว่ำบาตรโดยการ sanction จากทั่วโลกเหมือนกัน แล้วก็มีการประกาศต่างๆออกมาเหมือนกัน
ครับ
ว่ากำลังกำลังมีเรื่องประสบเรื่องของการโดน
อืม
sanction เรื่องของ SWIFT ก็มีการแบนรัสเซียไปแล้วนะ
ครับ
ก็ตอนนี้ถ้าไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องจับตามองก็คือเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับ
อืม ครับ
วันนี้ก็ถ้าอยู่ในเรื่องของเงินเฟ้อวันนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ ในช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งในของบ้านเราแล้วกันวันนี้ ก็จะมีการประกาศจากธนาคารกลางของสหรัฐนะครับ
อืม
แล้วก็จะคุยเรื่องของ ซี พี ไอ Index รอบที่แล้ว rate อยู่ที่
อืม
เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าวันนี้ rate มันสูงขึ้นกว่านั้นเราก็อาจจะมีส่งผลต่อตลาดลบอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ
อืมครับ
แต่ว่าถ้ากลับกันถ้า rate อยู่ต่ำกว่า เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะมีสัญญาณค่อนข้าง เอ่อเชิงบวกแล้วกันกับตลาด
ครับ
แต่จะเห็นได้ชัดนะครับ วันนี้มีการปรับตัวเมื่อคืนนี้มีการปรับตัวขึ้นใช่ไหมครับ หลังจาก ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศเรื่อง
อ่า ครับ
ยอมรับเรื่องของตัวศึกษาเรื่องของ digital currency อยู่ แล้วก็ออก
อืม
พวกประกาศต่างๆออกมาครับว่าเราก็เลยศึกษาศึกษาอยู่ชัดเจนเรื่องเรื่องพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ Central Bank Digital Currency ของสหรัฐ แล้วก็มองว่าเป็นโอกาสในการลงทุนเศรษฐกิจใหม่ ใจความสำคัญของเขาที่เราต้องจับตามองที่เขาพูดถึงนะครับ จะมีสาม
อืม
key point ด้วยกัน
ครับ
ประมาณห้า key point ครับตัวทีก็อย่างแรกเลยเป็นการเรื่องการปกป้องผู้บริโภคและนักลงทุนและธุรกิจของสหรัฐนะครับในการเข้ามาอยู่ในโลกของสินทรัพย์ดิจิทัล
อืม
อย่างที่สองคือปกป้องเรื่องเสรีภาพด้านการเงินของสหรัฐ
ครับ
และทั่วทั่วโลกและลดความเสี่ยงของระบบ ก็ key key point ก็อยู่ที่สอง point นี้แล้วก็ point อื่นก็จะมีเรื่องของลดการใช้งานคริปโตในเชิงที่ผิดกฎหมายนั่นเองก็เราก็ต้องเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าว่าเรื่องของพวก เค วาย ซี เอ เอ็ม แอล ก็ต้องมีการ ขึ้นมาด้วยในเรื่องของการใช้คริปโต แล้วก็พวกแพลตฟอร์ม
อืม
DeFi หรือว่า CeFi ต่างๆนั่นเอง
ครับ
แล้วก็เขาที่จุดสำคัญที่สุดเลยนะผมว่าเป็นสองประเด็นหลักมากกว่า คือเขาบอกว่าเขาจะส่งเสริมเรื่องของความเป็นผู้นำของสหรัฐในด้านของเทคโนโลยีนี้
ครับ
ก็แปลว่าเราน่าจะเห็นสหรัฐค่อนข้างเปิดรับด้านของ Digital Currency มากกว่า ประเทศกลับกันอย่างประเทศจีนแล้วกัน
อืมครับ
ก็อย่างสุดท้ายก็เลยเริ่มทำเรื่องของ
มัน
ซี บี ดี ซี ด้วยครับในมุมมองนี้
ครับผมมันก็ถือว่าสหรัฐเองตอนนี้เขาก็คือให้ความสำคัญกับตัวพวกคริปโตหรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ คือตอนแรกๆท่าทีเขายังดูว่าเป็นกลางๆอยู่ยังไม่มีอะไรออกมาจะเชิงลบเชิงบวก
อ่า ครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าสหรัฐกับเมืองจีนเขาจะจะอยู่กันคนละขั้วอยู่แล้ว
อืม
ก็จีนออกมาแบนอย่างชัดเจนอย่างเอกลักษณ์เลยว่าเขาไม่เอาอะไรที่เกี่ยวกับ บิตคอยน์หรือคริปโตเลยเพราะระบบของเขาจะจะเป็นระบบศูนย์กลางทั้งหมดที่คือเป็น centralized แล้วก็แม้แต่คนที่ทำข่าวเหมืองขุดก็ต้องย้ายออกจากจีนไปหมด
อืม ครับ
ก็ก็อยู่ยากครับถ้าเป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวด้านคริปโต
อืม
digital asset ศูนย์ซื้อขายดังๆที่อยู่ที่เมืองจีนก็ ย้ายออกไปเกือบหมดนะครับลูกค้าคนจีนบางที่ก็รับไม่ได้แล้วเหมือนกัน
อืมครับครับดูเหมือนว่าช่วงนี้เองมันก็มีหลากหลายปัจจัยนะครับทั้งเรื่องของสงครามทั้งเรื่องของเงินเฟ้อ ซี พี ไอ ยังคงต้องติดตามแล้วก็ท่าทีของแต่ละประเทศนะครับหลักๆเลยปัจจัยที่จะเป็นปัจจัยหลักนะครับที่จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตลาดคริปโตมากที่สุดคุณสัญชัยให้น้ำหนักกันที่ประเด็นไหนฮะ
คือจริงๆผมว่ามีสามประเด็นเลยครับตอนนี้ก็คือเรื่องของอันแรกเลยคือเรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียอยู่จริงๆก็ดูคลี่คลายมาถึงระดับหนึ่งแล้วครับหลังที่ที่ยูเครนก็ประกาศแล้วว่า
อืม
จะไม่เข้าร่วมในนาโต้นะครับในในมุมมองนี้ก็อาจจะสงครามต้องดูต่อว่ารัสเซียจะมีทีท่ายังไงมีความคลี่คลายมากขึ้นหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็มุมมองว่าถ้าสงครามมันค่อยๆเอ่อ เบาตัวลงไปได้
อืม
สภาวะต่างๆเศรษฐกิจราคาน้ำมันอาจจะปรับตัวลงมา เอ่อ sanction เริ่มหายไปทองคำก็น่าจะมีการดีดตัวลงมา Market ก็จะกลายเป็นเอ่อ risk on อีกรอบหนึ่งนะครับ
อืมครับ
คือในมุมมองนี้ก็คือเราต้องดูว่าถ้า Market เพราะทุกๆครั้งถ้าเรามาดูชาร์ตอะครับที่ว่าเกิด ตั้งแต่นับวันที่รัสเซียเริ่มบุกนะครับก็คือวันที่สิบเจ็ดของเดือนกุมภา บิตคอยน์มีการร่วงลงไปแล้วก็ในทางกลับกันทองทองคำเนี่ยครับมีการปรับตัวขึ้นมาแล้วก็ไปดูวันที่ยี่สิบหกกุมภาใหม่ก็คือว่าพอรัสเซียกับยูเครนเริ่มมีการเจรจากัน
อืม
ตัวบิตคอยน์ก็ราคาเริ่มเริ่มค่อยๆกลับตัวขึ้นมาเหมือนกัน
ครับ
แล้วทีนี้พอเรื่องของล่าสุดก็คือวันที่สามมีนาที่ รัสเซียไปบุกเรื่องของตัว nuclear power plant ที่อาจจะมีการมีข่าวออกมาบางส่วนนะว่า
อืม
อาจจะมีการไฟไหม้ระเบิดแต่ว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาเขาก็คุยกันว่าตอนนั้น Bitcoin ก็ทำตัวดิ่งลงไปอีกรอบนึงก็ Market ก็กลายเป็น risk off ตลอดเลย แต่ว่าทางกลับกันพอเราเห็นเมื่อวานนี้ครับที่มีข่าวเรื่องของโจไบเดนออกมา
อืม ครับ
ข่าวเรื่องของที่ รัสเซียอาจจะไม่ได้เข้า ยูเครนไม่ได้เข้าร่วมนาโต้แล้ว
อืม
ก็เห็นได้ชัดเจนว่าทีท่าของตลาดก็กลับมาดีดตัวขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ครับ อืมครับ
ทีนี้อีกปัจจัยหนึ่งที่เราติดตามก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าคืนนี้นะครับในสองทุ่มครึ่ง ถ้าตัวเลขมันมากกว่า เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรื่องของอัตราเงินเอ่อเงินเฟ้อ ซี พี ไอ Index ของสหรัฐนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น
ครับ
double digit ขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะส่งผลแย่ต่อตลาดเหมือนกันเพราะว่าอันนี้ก็จะไปกระทบกับเรื่องของเอ่อเฟดด้วยครับที่ว่าเขาจะปรับปรับเอ่อ ขึ้นเรื่องเรื่องของดอกเบี้ยว่าตอนนี้เขาก็ต้องมีการควบคุมเข้มอยู่ถ้า เอ่อเขาขึ้นเยอะเกินไปหรือลดเยอะเกินไปมันก็มีผลต่อสภาวะเรื่องของเงินเฟ้อได้นั่นเองอันนี้เป็น
อืม ครับ
อะไรที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเหมือนกัน
ครับดังนั้นถ้าเป็นกลยุทธ์ในภาพรวมช่วงนี้เองแนะนำยังไงดีฮะ
คือในช่วงนี้เองผมว่าถ้าระยะสั้นอย่างที่เราเห็นกันแล้วมันเอ่อ roller coaster ค่อนค่อนข้างมากเลย
อืมครับ
แต่ว่าถ้าในภาพยาวๆครับผมว่ามันก็เป็นจุดเข้าที่เป็น dollar cost average ที่เริ่มเอ่อเก็บของสำหรับระยะยาวได้นะครับ
อืม ครับ
ถ้าเป็นจุดที่ว่าเรามองว่าเอ่อ เหรียญบางตัวครับอย่าง ล่าสุดก็มีเหรียญอย่างเอ่อ Terra หรือตัว Luna นั่นเอง
อืม ครับ
ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะเพราะว่ามีเรื่องของ Ecosystem ที่กำลังขยายตัวขยายตัวอยู่แล้วก็มีเอ่ออีกเหรียญเหรียญหนึ่งที่เรียกว่า เอ แว็กซ์ ก็คือเป็นเรื่องของตัวเหรียญที่มีเอ่อ market cap ค่อนข้างใหญ่แล้วกันเราจะเรียกว่า big cap
อืม ครับ
อันนี้อันนี้ก็มีการปรับตัวสวนตลาดเหมือนกันก็อย่างที่บอกครับถ้าเราไปตัวที่มี market cap ค่อนข้างเยอะแล้วก็สวนตลาดอยู่โอกาสก็ยังมีอยู่เสมอนะครับแต่ว่าถ้าแนะนำในระยะสั้นนะครับถ้าเราไม่ได้เป็นนักเทรดจริงๆก็อาจจะอยู่เฉยๆ
ครับ
wait and see ก่อนแต่ว่าถ้าเราเป็นนักเทรดแบบ long term หรือว่าเป็นการสะสมสำหรับ
อ่า
long term
ครับ
ระยะยาวนั่นเองครับเพราะว่าเป็นจุดเข้าที่ค่อนข้างเริ่มเริ่ม ดี ซี เอ เข้ามาได้นั่นเองครับ
ครับขอกลับมาที่ปัจจัยในประเทศกันบ้างครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับครม.ก็มีความชัดเจนนะฮะจะเว้นการจัดเก็บภาษีแวตนะครับในส่วนของการลงทุนในคริปโตไปจนถึงสิ้นปีหน้าคุณสัญชัยมองเรื่องนี้ไงบ้างฮะ
ก็จริงๆมองเรื่องนี้ก็เป็นทีท่าที่บวกแล้วกันนะครับในมุมมองหนึ่งว่า อย่างน้อยเรามีความชัดเจนแล้วเรื่องของการจัดเก็บภาษีเอ่อตอนนี้ผู้บริโภคอย่างเราก็รู้แล้วว่าต้องหักเอ่อเรื่องของมีไม่มีแวตมาเกี่ยวข้องด้วยในในการบริการอยู่ตอนนี้แล้วก็ถ้าเราจะซื้อขายกำไรขาดทุนก็สามารถเอามาลดหย่อนแล้วทำเป็นเน็ตได้เหมือนกัน ก็อันนี้ก็น่าจะ
อืม
เขาเรียกคีย์คีย์เรื่องของความกังวลระหว่าง เอ่อนักเทรดแล้วก็คนที่ใช้บริการของเอ่อ ศูนย์ซื้อขายในประเทศไทยได้แล้วกันระดับ
อืมครับถ้าดูเรื่องของเกณฑ์ภาษีเองเมืองไทยตอนนี้ถ้าเทียบกับต่างชาติเราถือว่าเหมาะสมแล้วหรือยังฮะ
คือจริงๆเรื่องของภาษีอะครับเรามีมีได้หลายมุมมองแล้วกันส่วนตัวเองถ้ามุมมองของผมเองนะครับคืออยากจะให้ส่งเสริมอุตสาหกรรมนี้มากกว่านี้ดีกว่า
ครับ อืม
คือถ้าเป็นไปได้ควรจะละเว้นไปเลยสักสองสามปีจนกว่าอุตสาหกรรมมันจะโตแล้วก็ใหญ่ขึ้นมา
ครับ ครับ
อันนี้นี่ผมว่าเอ่ออาจจะเป็น approach ที่ค่อนข้างเอ่อ
อืม
หลายๆท่านอาจจะไม่เห็นด้วยแล้วกันนะแต่มุมมองผมคือผมมองว่าตลาดมันยังเล็กอยู่ยังอยู่ในช่วงที่ growth phase ถ้าถ้าเราไปเก็บภาษีเยอะเกินไปแล้วก็คนก็อาจจะหนีแห่ไปเล่นแพลตฟอร์มต่างประเทศอันนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะก็คืออยากจะให้ส่งเสริมธุรกิจที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็ให้คนไทยเทรดได้อย่างสบายใจ
อืม ครับ
เออนี่พยายามจะผลักดันเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
ครับ ครับดังนั้นในช่วงเริ่มต้นนี้ควรที่จะดึงให้นักลงทุนไทยอยู่ในไทยไม่ควรที่จะหนีออกไปต่างประเทศนะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณสัญชัยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสัญชัยปอปีนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับบริษัท Cryptomind แอดไวเซอรี่ จำกัดนะครับและที่ปรึกษาสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยนะครับอย่างที่คุณสัญชัยแนะนำนะครับว่าถ้าใครยังเป็นมือใหม่อยู่ตลาดช่วงนี้ค่อนข้างผันผวน wait and see ไปก่อนนะครับแต่ถ้าใครอยากเน้นลงทุนระยะยาวสามารถที่จะ ดี ซี เอ ได้นะครับในการลงทุนในส่วนของคริปโตนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับกรุงเทพธุรกิจ BIZ Insight วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ